โดดมายัง
อะไร
อะไรเหี้ยเข้ามายังไรท่าน
อืม <laughs>
อะไรเฉยไอ้เหี้ย
เข้าเข้ามาแล้วเข้ามาโหลดแล้ว เข้ามาโหลดแล้วเฮีย
ไอ้สัตว์ อะไรอ่ะไอ้คุย
อะไร
โมโหด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูซื้อหุ้นไทยออยล์ราคาครึ่งเดียวจากจากพอร์ตพ่อกูอะ
เฮ้ย
พ่อกูซื้อไว้กี่ปีวะเกือบสิบปีอะหุ้นละห้าสิบห้าบาทกูซื้อยี่สิบสามบาท
ลงยับช่วงนี้
อุ้ยขี่รัว
กูซื้อไปขายพ่อดีกว่า
เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะ
เงินด่วนนะไอ้สัตว์
เงินร้อนนี่เฮีย
ไอ้เอาว่ะ
ๆอุ้ยเอามาแล้ววันหนึ่งตัว
ปั่นคีปมันได้ตัวละสแต็กไงไอ้อันกูอยู่บนนะ
เฮ้ยโดนอ่ะ
อีมาละ
เอ้ยเหี้ยไม่ตายตัว
ไอ้เฮียหลายใจไอ้สัตว์ กลัวไอ้เหี้ย
ไปเพื่อน
damage จะไม่มีเลยเหี้ยเอ้ย
พวกกู up skill ผิดเปล่าเดี๋ยวขอเปิดเว็บอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ
ลงล่างหมด
มาเอากบมาเนี่ยอะไรไง
ลุมดิสัตว์
หลบดาบแห่งความยุติธรรมไม่ได้หรอก
<laughs>
เอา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 
เอาไอ้เหี้ยมี
คือกบลีไอ้สัตว์
โคตรเหี้ย
อุ้ยอุ้ยขอขี้อีกทีนึงโอ้ไม่ขี้
ไปรีเลือดเติมของอะ
ไม่ได้เดิน
จบจบกลุ่มนี้เดี๋ยวกันเลย
อุ้ยไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยเลยวิ่งเร็ว โอเคตัวที่สิ่งสำคัญคือรองเท้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตแลกเน็ตแลกไอ้สัตว์
หลุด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 กูกู
ค้าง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 
เน็ตค้างเน็ตค้างไอ้เหี้ยเน็ตค้าง
กู
เรียบร้อย ใครโดน
เอ๊ะ
โอ้
ข้างล่างปะ
โดนทุกคนไหนเหี้ย
โดนโดนหมดเลยเหี้ย
ใช้ค่ายไหนครับบอกเข้าไป
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
โดนทุกคนเลย
ไอ้สัตว์
ดีนะกูไอจิไม่แหลก
เรามันชาวสามบีบีอะบอก
เออเรามันเช้าสามบีบีวะ
เห็นพวกกูยืนนิ่งไม่ได้เลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเทิร์นมาน้องเทิร์นมา
เว้ย ไอ้เหี้ยเข้ากูเลยสัตว์ แล้วกูตายเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย
อะไรเพื่อนปิดไฟไปแล้วไอ้เหี้ยจังหวะเมื่อกี้น้องเซิร์นแม่งรู้เลยไอ้สัตว์
อืมไอ้สัตว์
กดเลย
เหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนได้ยินว่าเพื่อนบอกไอ้เหี้ยฝั่งนู้น
ดาวกูรู้สึกว่ากูต้องการการซ้อนว่ะ
อันตีทำไมอ่ะ
กำลังไป
นั่นน่ะสิไม่กดผิดอะเด็ก
ลาดลั่น ไอเน็ตทูไม่ไหนเราอ่ะ
เอามึงพุ่งงี้เอาปิดไฟเฮีย
ไอ้โดนอ่ะ
มึงโดนปะ
อยู่ไหน
ใครอ่ะใครโดนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวคนโดนอยู่ข้างบนนู่น
กลางหาย
เนี่ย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  เฮ้ยเฮีย
กลางขึ้นไป
อุ้ยเฮีย ว้า
อืมอุ้ย
ได้ปะ
อ้าได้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 
แม่งเอ็กซ์คิวกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยโดนเอ็ก
ไม่ใช่ลีเน็ก
ไม่ได้เลยเราอ่ะ
เอ้ยน้องเธอข้างล่าง
ป้อมนี้พี่ขอ
เพิ่มมันจะเอากูอีกอะ
<laughs> ตีทำไมอ่ะ เดี๋ยวกูล้อแม่งในปาก
ร่างแตกว่ะ
เซอร์ไพรส์ motherfucker เฮ้ยเชี่ยทำไมมันเลี้ยวทางนั้นอ่ะ อ้าวเข้าทางนี้แล้วครับ
อ้าวมันไปฟ้ามีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียชีวิตไม่ได้เลยสัตว์
มีกันเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะโดนในเฟียนะ
โดนไอ้เหี้ย
เปิดตีแล้วแล้วกูวิ่ง อาจารย์อุบลช่วยด้วย
<laughs> เหี้ยอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวตีกระจัวเบานะโอเซราฟีนมา
จีกลัวอุปกรณ์มาให้มึง
อุปกรณ์อะไรวะ อุปกรณ์ทำอาหารบอก
อุปกรณ์ทำหน้าที่ของมึงอ่ะ
โอ้ อุปกรณ์นี้มัน
แล้วมึงเดินไปไหนเนี่ย
แล้วแม่ปูมันไม่เปิดหลังอะ ไอ้เหี้ยว่าอุปกรณ์มัน
ไอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โห <laughs> จี
เฮ้ย
ไปไป
ไอสัตว์ทำไงอะ
สู้เปล่าสู้เปล่าแค่นั้นแหละ
เข้าดิ
ได้ได้ได้
สู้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 
ได้ได้
หมาเรียกไก่แล้ว
เฮ้ยมีคนลงอ่ะ ในเน็กปะ
โอ้ยเหี้ยข้างหลัง
โหโดนถอยหลัง
อุ้ยไม่ทันไม่ทัน
อ่านเอาอ่านเอาอ่านเอาได้
เอ้ยไหวอยู่หรือเปล่าไม่ไหวแน่
ไม่มีตัวยิงไอ้เหี้ยไอ้อันวิ่งอันวิ่ง
อ่านเอาอ่านเอาอ่านเอา
อ่านออกอ่านออกอ่านออก
อ่านวิ่งไปอ่านวิ่งไปอ่านวิ่งไป
ลองไปเฮ้ยล็อกเทิร์นหลังล็อกเทิร์นหลัง
เดี๋ยวเห็น
ปิดไว้แล้ว
ปิดไฟ
เชียร์ละ
ตอน
ต้องออกแล้วต้องออก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องออก
โอ้ยเมลอีกแล้วนะมึงไอ้สัตว์
เอ้ยมาดิวะเราได้ปะวะ
ไอสัตว์ได้ได้ปุ๊บ
ได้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 
ได้ได้ได้
ใช้ปั๊บเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะบูเรียตี้ได้เจอบูเรียตี้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอไปแล้วรอบนึงก็ดี
กูไม่มีอันตีนะตีแค่ป้อมพอ
เอออะไรตีป้อมเลย
มึงระวังมันจะสวกมึงนะ
ไอ้อันแรงมาก
เฮ้ยเหี้ยสเวนแรงจังวะ
หนีไปเพื่อน หันไปยิงได้ปะ
ดาวดาวดาวเออฮิวเข้าไปหอกเข้าไปฮิว
เออเออเออเอ
เออ
เออขอบคุณครับ
อ ตัวจริงว่ะบูเรียตี้ตัวจริง
ไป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 
เสิร์ฟ เสิร์ฟจัดไอ้เหี้ย
กี่เข้าแล้วน่ะ
เฮ้ยรองเท้าจับ
ไกลไกลเพื่อนไกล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 มากกูไกลมาก เดี๋ยวปิดไฟใส่ก่อน
ว้าว
เอาเอาไปหมดเลยทีเนี้ย
อ้าวสัตว์ไปเกิดแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวเกิดหมด
เอา
เอา
ละ
ไอ้เหี้ยพวกใช้ไม่ทันกันเหรอไอ้ยทันปะ
ว่าใจไอ้พวกนั้นมันใช้ไปแล้วไง
ไม่เห็นหนาวใช้ไม่ทันนะ
แต่กูใช้ไปแล้วไง
<laughs> มันมีวัดตรงนี้ปะวะมึงว่า
ไม่น่ามี
เอาเสร็จ เว้ย
นี่ไงมีแล้ว <laughs> มีแล้ว
อุ้ยหลบ
โอ้โห เหี้ย เอา
โอ้ยโดนว่ะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ย skill ไกลจัด
ได้วะ
สเวนก็นิ่งเป็นขี้เลยไอ้เหี้ยโดนไอ้จี
เลยนะ
<laughs>
ตีอะ
เลิกก็เหรอ
อะไรกับมึงไหนเฮียเล่นงี้
เวทบังมายัดแค่
ตันให้เพื่อน
โอ้ยเหี้ยโดน
กูกำลังไปแต่ข้างหลัง
โอ้โห
โอ้แล้วเข้าได้ปะ
ได้ไหมเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
<laughs>
เข้าไปแล้ว
สี่สี่แม่งน้ำขาดจริง จริงจร
เอิอ
งโอ้โห ไม่ต้องเดินเลยมั้งไอสัตว์
รับทุกเคส
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนอ่านกูจัดการ
ปั่นไป
ตะโลให้แล้วเพื่อน
สวยงามสวย
กูเอาเฮียนี่ต่อเลย
อ้าวพี่อัน
ไอ้เหี้ยกูตายดิโดน
อ้าว
โดน
สะท้อนมาดิ
เอง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้ยอ่านได้คิวอยู่
ตาย
กูเปลี่ยนใจแล้วไอ้เฮีย
อ๋อไอ้นี่กลางเขา
โอ้ยเวลา
เหี้ย
เฮ้ยมันเดินไปมังกรแล้วแหละเพราะงั้นป้อมมันก็ต้องแตก
เอามังกรเลย
มันมังกรมังกร
นับบัดนี้ ปาบปาบ โอ้ย
แอนิเมชันตีทีทำแม่เฮี้ยมากเลย
เฟรมสคริปต์ไป
เอ้าพี่เชี่ยปั่น
ไม่งตีแบบใช้แค่สองช็อตสองเฟรมอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เรากลับเรากลับไปมังกรปะ
เฟรมเจนเฟรมเจน
อ่านแล้วตีเขาไหม
อ่ะเราตีเข้าไปสวยเพื่อน
มันไม่มีปลา
อันมีสัญญาไหม
นี่
เอ้ยพูดเอา
เจ็ดเจ
ปรับ
เอ้ย
นี่แต่เฮียจี ตีตูด
ตีแบบ frame gen
สวัสดีครับ
สวย
อืมโอ้ย
รอดไปเฮีย
เราคลิปให้
เดือดจัดรอบนี้
ไม่รู้จะหนีไหนไงไอ้เหี้ย
อันไม่ดูไอ้เหี้ยต้องช่วยจีบไปแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเมลเมลเมล ช่วยส่วนก่อนไอ้ช่วย ช่วยเมลนี่ให้ไป
เอาไอ้เหี้ยด่ามาดิ
โอ้ย อ้าวเออ
เออสัตว์
ไม่จะกลับมาไอ้สัตว์
เอามาดิ
เฮียสะท้อน
เฮ้ยเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน
ไอ้เหี้ยเอาสะท้อนดึงกลับมา
อุ้ยเอาวะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องจ่ายต้องจ่ายต้องจ่าย
ตายปะ
โอ้ย
สวยเพื่อน กูเซกไก่ให้
เออไอ้เหี้ยยัดแม่เล่นกูไว้ต้นเกมไอ้สัตว์
ปวดแรง เฮ้ย
จุดไฟใส่ก้อนแน่ไอ้เหี้ย
มันทำเพื่อนเรา
อ่าโดนสตันกูไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนหมด
ไอ้ล่ะนี่ล่ะไอ้เหี้ย
เข้า ที่เข้ามากลางวงแต่นั้นอย่างนี้
โอ้โห
วิ่งก็วิ่งก็หมดกลางงงสตันเลยไอ้เหี้ยกูงงเลยเข้ามายืนนิ่งกันหมด
ผู้สามัคคีจัด ตัวทำตัวน่าอร่อยไว้เพื่อน
อร่อยจัดเลยตอนเนี้ย
ปาบ
เอาไป
ตาย
ปาบ
ตายเลย
แฟดแล้วไม่ตาย
ปาบ
ไม่ตายเลยเอาแปดต่อเลย
วาย เฮียแฟดมาไล่แล้วตายตรวจไม่ตายโคตรเฮียเลย
ภารกิจของกูจบเท่านี้ กูไปเอาคีย์บนมาดีปะวะ เย
อะไรกู
้
ไม่โดน
เหี้ยนี่เข้ากูอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยสวย
เพื่อเพื่อนกูดิ
เย้ จีจี
เฮียจบแล้วสติ๊กกู
มันจบลงแล้ว
แยกแก
<laughs> แพ้ต่อเนื่องสีตา